สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรรักแฟนเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านครับผม วันนี้มีแท่นเข้ามาใหม่ครับผมเป็นเทคโน MA 10,000 B นะครับ เป็นตัวใหม่ครับผม เป็น power cut D นะครับผมพามาดูไส้ในครับผม เป็นเครื่องเดิมๆสภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องเดิม เป็นคัดดีนะครับผม ตัวนี้วัตต์สูงนะครับ เสียงดีวัตต์สูงครับ คุณภาพเสียงนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ ให้พามาดูครับผม สเปคกำลังวัตต์ผมยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเครื่องใช้งานได้ปกติเป็นเครื่องเดิมๆนะครับเพิ่งเอาลงมาจากรถเมื่อกี้ครับ ข้างในทุกอย่างเดิมหมดนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านหลังครับผม มือไม่ดีนะครับ นิ้วโดนตัดไป ต้องขอโทษด้วยการทำงานไม่ค่อยสะดวกครับผม มือแอดมินขาดครับผม ข้างหลังครับผมมีปลั๊ก ก็มีพัดลม2ตัวครับผมมีขั้วดำแดงมี speakon แล้วก็มี input แล้วก็ลิงก์ครับผม สัญญาณแล้วก็มีสตูดิโอ parallel แล้วก็ bridge นะครับ แล้วข้างบนก็มีสัญญาณ เรียกได้มี3อย่างนะครับ 0.775 โวลต์แล้วก็1โวลต์แล้วก็ 32 dB นะครับผม ส่วนมากผมก็จะใช้อยู่ที่ 0.775 โวลต์ครับ speakon ก็จะเป็น1บวก1ลบ2บวก2ลบแล้วก็ถ้า bridge ก็จะเป็น1บวก2ลบนะครับผม ตัวนี้โหลด2โอห์มไม่น่าได้นะครับ เพราะว่าเขา อ๋อในกรณี bridge นะครับ ห้ามโหลด2โอห์มในกรณี bridge นะครับ ถ้าเป็นสเปคสตูดิโอก็ได้ข้างละ4ดอกอยู่นะครับ ข้างในครับผม โซนนี้จะเป็นชุดจ่ายไฟนะครับ โซนนี้จะเป็นชุดจ่ายไฟทั้งหมดนะครับโซนนี้จะเป็นชุดขยายครับผม งานที่ออกมาก็ถือว่าสวยนะครับ สวยดีคุณภาพดีครับ โอเคครับผม สนใจก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0929239754 ครับผมโกสัมพีมิวสิกสวัสดีครับ